วันหนึ่งที่ พิษโควิดสามีเราตกงานอะแต่เราบอกเขาเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวตรงเนี้ยมันสามารถ support เราได้แล้วนกก็สามารถเป็นเสาหลักของบ้านได้ชื่อนกนะคะ หรือว่าก็เรียกกันว่าแม่นกนะคะทำ Facebook อยู่แล้วก็วันหนึ่งอะค่ะได้เข้ามาเจอกับมานาแล้วก็คิดว่ามันตอบโจทย์อะค่ะซึ่งมันเป็นสินค้าออนไลน์ซึ่งเราอะปกติเราขายสินค้าอยู่แล้ว และทีเนี้ยเราก็มองว่าเอ้ยเราเจอสินค้าเยอะมากแต่เราต้องเปลี่ยนสินค้าไปเรื่อยๆแล้วเราไม่มีการทำการตลาดกับวันเนี้ย เราอยากเติบโตขึ้นเพื่อ ลูกของเรา ซึ่งวันนี้การที่นกทำที่นี่ได้เพราะว่าหนึ่งก็คือนกได้ดูแลลูกอยู่ที่บ้านด้วย แล้วก็ได้ขายสินค้าออนไลน์ไปด้วย จากตอนแรกเราทำเป็นรายได้เสริมเนาะ ตอนนี้เรากลายเป็นรายได้หลักพาลูกเนี้ยค่ะ เวลาเขาอยากจะทำอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรียนเสริมพิเศษ ปีก่อนเนี่ยค่ะก็พาไปเรียนไอซ์สเก็ตที่ประเทศญี่ปุ่น โดยการที่เราอ่ะก็คือมีรายได้ตรงเนี้ย support แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราทำได้มากกว่าที่เป็นแม่บ้านธรรมดา แต่วันนี้เราหาได้เราสามารถ support ตรงนี้ได้วันนี้คือมั่นใจมากว่ารายได้ตรงนี้ค่ะ สามารถแบบว่า ทำให้ตัวเราแล้วก็ครัวค่ะ ดีขึ้นมากๆ แล้วก็เติบโตขึ้นได้ในมานา ซึ่งนกอะค่ะเข้ามาเรียนรู้ที่บริษัท แล้วก็ทำตามระบบทุกอย่างแล้วก็พัฒนาตัวเอง สามารถแบบ ขายออนไลน์ได้ แล้วก็มีรายได้ที่ดีได้ แล้วก็สามารถทำให้ชีวิตครอบครัว แล้วก็ชีวิตของลูกเราอะค่ะ ดีได้จริง ๆ ค่ะ รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนนะคะมาลองทำแล้วก็ ต่อยอดรายได้ตรงนี้ดู แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ